สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ตอนนี้ก็ เดินทางมาถึงกรุงเทพแล้วนะครับ แต่ว่า เอ่อเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นนะครับผม นะตอนนี้ก็นำทุกท่านเข้าสู่ช่องล็อกกี้นี่สายจวดครับ มาดูว่าเหตุไม่คาดคิดคืออะไร ผมจะให้ดูนะครับ ก็คือ ยางรถครูเอรั่วครับ <laughs> โอ้ ยางรถครูเอแตกแตกหรือรั่วไม่รู้ แต่ตอนนี้ก็คือแบนแต่แต่เลย นี่ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนยางก่อนนะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย งานเข้าผมแล้วนะครับ ตาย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  ทำไมต้องมา จะถึงบ้านแล้วอ่ะอีกนิดเดียวเองนะครับ ทีนี้โอ้ อันตรายด้วยนะครับตรงนี้ เอ่อผมอยู่ยังอยู่บน ทางด่วนพระรามเก้านะครับ โอ้มันรั่วตรงไหนไม่รั่วรั่วทางด่วนพระรามเก้าอีก เอา เดี๋ยวนะครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> ตาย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  งานนี้ ตอนนี้ผมอยู่บน เส้นทางพระรามเก้านะครับ โอ้ย นี่ ทางพิเศษศรีรัตน์นี่ งานเข้าผมแล้ว ยางรั่วยางรั่ว นี่ครับยางรั่วครับเดี๋ยวผม จะต้องทำการเปลี่ยนยางก่อนนะ ตอนนี้ผมเปิดฝาท้ายแล้วดูดิของเต็มรถเลย นะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนยางก่อนโอ้อันตรายมากเลย เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะฮะ แย่เลยแย่เลยของเยอะ ดูพลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ ก่อน เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ มาเลยเสียงอะไรดังกู้กู้กู้ไป เข้าเลยน้อง โอ้ยเดี๋ยวเอายางอะไรก่อนครับ เออ แจ็คพอตเลย ลมไหม ลมอยู่ครับ โอ้ ร้อย กับประสบการณ์เด็กร้านยางเก่าครับ ปัญหาก็คือรถ ปัญหาคือรถอย่างเดียว ยางแตกครับยางแตก โอ้ คิดไม่ฝัน ระวัง ระวังรถก็ระวังครับ นี่ ระวังทั้งรถด้วย เพราะที่มอเตอร์เวย์รถวิ่งเร็วมากนะครับ นี่นะครับเป็นยางหลัง ถ้ายางหน้านี่แย่เลย ขับรถมา ตั้งแต่ผมมีรถมา เนี่ยคันแรกเลยนะ คันแรกเลยที่ ผมต้องมาเปลี่ยนยางกลางทางเงี้ยคันนี้คันแรกเลย โอ้ยโอ้ยเฮ้ย เป็นไรเปล่าวะ ไม่ได้เหยียบอะไรด้วย ไม่มีรอยเหยียบอะไรเลย โอ้นี่ไง นี่ครับเหยียบครับไม่รู้เหยียบอะไรเป็นรูโบเลย นี่ฮะ ไม่รู้เหยียบอะไรเป็นรูโบเลยเดี๋ยวเปิดแฟลชก่อน นี่ครับ ไม่รู้โดนอะไรทิ่มนี่ เป็นรูเลย นะครับ เดี๋ยวต้องไปปะ เพราะว่ายางนี่ยางใหม่อยู่ โอ้แย่เลยแย่เลยผมอะ จะถึงบ้านแล้ว ตายครับลงทางด้วย โอ้ยอย่ามาใกล้ผมนะพี่ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอขันแน่นแป๊บนึง ขันแน่น ขันแน่นแล้วเราก็เดินทางต่อได้ ขันแม่แรงก่อน โอเค เก็บของขึ้นรถครับ ไปต่อ เรียบร้อยครับผม ใช้เวลาเปลี่ยนยางรถครูเอไปสิบสามนาทีครับ เบ็ดเสร็จเรียบร้อย เดินทางต่อครับ อุ้ย พี่น้อง อันตราย สวัสดีครับ ก็หลังจากที่เปลี่ยนยางรถครูเอนะครับ เปลี่ยนเสร็จภายในไม่ถึงสิบสามนาทีนะครับผม รีบเปลี่ยนรีบออกจากทางด่วนนะฮะตอนนี้ผมก็ เอ่อออกจากทางด่วนมาได้แล้วนะครับ ก็จะกำลังจะถึงอนุสาวรีย์ชัยครับตอนนี้ก็ถึงดินแดง นะครับถึงดินแดง โอ้โห โคตรระทึกเลยครับพี่น้อง รถก็เยอะ ดันมาดันยางมารั่วข้างขวาอีกโอ้โห แบบรถแต่ละคันมานี่ฟิวฟิวฟิวเลยอะ ตาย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  ขับรถมา สามสิบปี นะครับ ขับรถมาสามสิบปีแล้วผมขับรถเป็นตั้งแต่อายุสิบ สิบกว่านะครับประมาณสิบ ผมขับรถใหญ่เป็นตั้งแต่ประมาณสิบ สิบห้า สิบหกนี่แหละประมาณเนี้ยครับ อ่าแต่ว่า ถ้าเป็นจริงๆนะเป็นจริงๆแบบขับรถกลับบ้านได้แข็ง รู้วิธีขับแซงอะไรเงี้ยก็คือตอนอายุสิบเจ็ดปีนะครับผม แต่ให้ขับเป็นจริงๆก็คือตั้งแต่อายุสิบห้านะครับ เนี่ย เป็นครั้งแรกเลยตั้งแต่อายุสิบห้า และขับรถแล้วยางแตกหรือยางรั่วกลางทางคันนี้คันแรกเลย <laughs> โอ้นอกนั้นบอกต่อให้เหยียบน็อตเหยียบอะไรมันก็ไม่เคยรั่ว ไม่เคยออกนะครับ ก็คือไม่ไม่เคยรั่วกลางทางอย่างเงี้ยโอ้ยนี่รั่วตรงไหนไม่รั่วรั่วบนทางด่วนตายพี่น้องตายโอ้ยอย่าหาทำครับแบบนี้ไม่ไหว โอ้ยอย่าเป็นอีกนะ นะครับ โอ้ดีหน่อยตรงที่ว่า ยางอะไหล่ครูเอพร้อมเครื่องมืออุปกรณ์ครูเอพร้อมนะครับ โอ้โหผมใช้เวลาเปลี่ยนแค่แป๊บเดียวจริงๆ นะครับไม่ถึงไม่ถึงสิบสามนาที เพราะว่าพอผมเริ่มถ่ายคลิปผมก็เก็บของถ่ายของเอาของไปตั้งกั้นขวางรถไว้นะครับให้สัญญาณรถที่เขามาตั้งแต่ไกลได้เห็น นะครับผม โอ้โห ทั้งตานี่ไม่ได้มองไม่ได้มองวิธีถอดล้อตัวเองหรอกครับไม่ได้มองน็อตมองอะไรเลย นะ มองรถข้างหน้าอย่างเดียวเพราะว่า อ่าตรงนั้นอ่ะเรามีความรู้สึกอยู่แล้วเพราะว่าผมเคยอยู่ร้านยางเหมือนที่ผมบอกในคลิปอะครับที่ว่าผมเคยอยู่เชียงกงปทุมวันนะนะ นั่นแหละก็คือเราอาศัยความเคยชินตรงนั้นในการซ่อมรถทำอะไรถอดล้อถอดอะไรอยู่แล้วที่บ้านก็ถอดประจำ นะครับ มันรู้นะครับมันรู้จังหวะรู้อะไรหมดทุกอย่างแต่ว่าที่คาดไม่ได้เลยก็คือ สายตาเราครับสายตาเราผมมอง มองรถที่วิ่งตรงมาอย่างเดียวเลยผม ผมไม่ละสายตาเลยก็คือถ้ามีแฟบมาผมยังไงผมก็ต้องกระโดดครับ กระโดดอย่างน้อยๆก็กระโดด ขึ้นบนหลังคารถครูเอ๋แหละเอาง่ายๆอ่ะอ่า <laughs> อู้ ตายตายตาย นะฮะก็เดินทางมาถึงกรุงเทพ สามทุ่ม อ่าสี่สิบห้านาทีนะครับถึงกรุงเทพสามทุ่มสี่สิบห้า นะครับเข้าเขตกรุงเทพมาเลยนะครับแต่เนี่ยจะถึง ใกล้จะถึงบ้านอยู่แล้วใกล้จะลงทางด่วนอยู่แล้วโอ้โห พระเจ้าจอร์จนายช่างยอดมาก <laughs> เล่นซะผม เหนื่อยเลยอ่ะแบบคือไม่ได้เหนื่อยจากการถอดยางถอดอะไรนะเหนื่อยจากการลุ้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะมีใครหลุดมาบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพราะว่า อ่า เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานะครับพี่บุญธรรมผมก็ที่เป็นจราจรกลางแกก็เพิ่งถูกรถชนในกรณีแบบนี้แหละ ในกรณีแบบนี้เลย โอ้โห ใจไม่ดีเลยผมอ่ะ ก็ขอบคุณ คุณพระคุ้มครองนะก็สาธุครับผมที่เราก็รถเราก็ไม่ได้เสียหายอะไรแล้วก็ เราก็สามารถ เปลี่ยนยางได้ในช่วงเวลาอันน้อยนิดนะครับก็สามารถเดินทางต่อได้ถือว่า ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรตอนแรกผมคิดในใจโอ้ยยางครูเอ๋ยางอะไรมีลมหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้กลัวไม่มีลมอ่ะส่วนมากแล้วรถเก๋งอ่ะส่วนรถเก๋งอ่ะคือมันไม่ค่อยรั่วไม่อะไรนะเขาก็ ก็ไม่ได้ค่อยมีใครจะมาเช็คลมเช็คอะไรมานึกได้ว่าเออเสียตินเดินทางไกล ไปเกาะช้างมาเดือนที่แล้วเขาน่าจะเช็คระบบไว้หมดนะโอ้โหไม่งั้นตายพี่น้อง ตายแน่ๆ <laughs> นะครับ นี่ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะเอายางไปปะนะครับเพราะว่าแล้วก็มาเปลี่ยนเอาไปใส่ อ่าล้อหลังเหมือนเดิมแล้วก็จะเก็บยางอะไหล่ขึ้น เพื่อเป็นสแปร์ อ่า หลังจากนี้ก็ ถ้าทำสีรถครูเออะไรเสร็จก็ เวลาเอากลับไปส่งครูเอมันก็ จะได้ไม่ต้อง อ่านี่เนาะยางมันยางมันก็จะไอ้นี่ทุกอย่างนะครับพร้อมทุกอย่างพร้อมใช้งาน นี่แหละครับคือ การที่เราจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ตามเราก็ตรวจตรวจรถเช็ครถอะไรให้พร้อมนะครับมันก็จะมีเหตุ ฉุกเฉินนะครับเหตุฉุกเฉิน เหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นแบบเนี้ยนะครับ อ่าถ้าทีเนี้ยพอมันเกิดขึ้นแล้ว ถ้าอุปกรณ์ อ่าในในส่วนประกอบของรถเรามันครบทุกอย่างเลยนะครับ มันก็จะง่ายแบบเนี้ยนะครับ มันก็จะไม่ทำให้เราตกที่นั่งลำบากนะ โอ้โหเกือบได้กินข้าวลิงแล้วผมอะ รถครูเอยางแตกบนทางด่วน ไม่ใช่ยางแตกยางรั่วบนทางด่วน <laughs> โอ้ยตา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 ย เกือบไปแล้วพี่น้องเกือบไปแล้ว นะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ โอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลงคลิปให้ดูตั้งแต่เช้าเลย เป็นคลิปแรกเลยแหละ ผมจะลงเป็นคลิปแรกเลย ตัดข้ามคลิปคันอื่นหมดเลยนะ คลิปที่ผมถ่ายมา ของวันนี้ทั้งวันอ่ะ ผมยังไม่ลงผมจะลงหลังคลิปนี้เลยนะครับ ลงหลังคลิปรถครูเอยางรั่วนี่แหละ โอ้โห เกือบกินข้าวลิง รถครูเอ อุบิเหตุจะบอกเงี้ยนะ <laughs> หรือจะตั้งชื่อคลิปว่ายังไงดี เกือบได้กินข้าวลิงแล้ว รถครูเอ ยางรั่ว เลนขวาสุดเลย ยางรั่วบนทางด่วนอะไรประมาณนี้เนาะ เออว่ะ อืม เกิดอะไรขึ้นกับรถครูเอบนทางด่วน <laughs> เออนะ เกือบได้กินข้าวลิงแล้ว อะไร เออ เข้าท่า <laughs> ตั้งตั้งชื่อคลิปให้มันแบบ เออ ดูแบบ น่าสนใจหน่อยนะ โอ้โห ยังมีอารมณ์ดี อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ตอนนี้ผมก็ ถึงบ้านแล้วล่ะนะครับ ถึงตอนนี้ผมอยู่นี่แหละ อ่า อยู่เส้นปิ่นเกล้าแล้วครับบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ